สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยของเปลวสีเงินนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่ 17 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้คุณเปลวเปลี่ยนจากเรื่องการเมืองครับมาคุยเรื่องของฟุตบอลกันบ้าง พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าเวียดนามใกล้บอลโลก คุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่าเห็นนายกเนี่ยถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโรเพื่อเอาใจคอบอลก็เลยอยากจะคุยเรื่องฟุตบอลกันบ้าง แต่ของผมนี่มันระดับฟุตบอลโลกเลย คุยเฉพาะโซนเอเชียนะครับไทยเราไปแข่งรอบคัดเลือกเพิ่งจะแข่งนัดสุดท้ายรอบ2กลุ่ม G กับมาเลไปเมื่อวานซืนนี้ก็แพ้เรียบร้อย กลุ่ม G นี่มีอยู่5ทีมมี UAE มีเวียดนามมีมาเลเซียมีอินโดแล้วก็ประเทศไทยทีมที่ชนะที่1และที่2ได้เข้าไปแข่งคัดเลือกในรอบ3แต่ปรากฏว่า5ทีมไทยได้ที่4บอลไทยไปบอลโลกก็เลยจบแค่นี้นะครับ UAE เนี่ยที่1เวียดนามที่2ในกลุ่มก็ไปแข่งต่อรอบคัดเลือกรอบ3โซนเอเชียจากกลุ่มต่างๆที่คัดได้ทั้งหมด12ทีมด้วยกันเตะเพื่อคัดไปรอบ4ก็มีญี่ปุ่นอิหร่านออสเตรเลียเกาหลีใต้ซาอุจีนอิรักซีเรียโอมาน UAE เลบานอนและก็เวียดนาม เอเชียได้มีโควต้าทั้งหมด4ทีมนะครับเพื่อไปชิงถ้วยฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ปลายปี 2565 ผมเนี่ยลุ้น เวียดนามสุดใจขาดดิ้นแหละครับในฐานะอาเซียนด้วยกันก็ต้องเชียร์เพื่อนร่วมภูมิภาคเอาไว้ก่อน รอบนี้เวียดนามกู้หน้ากู้ตาอาเซียนที่สำคัญเป็นหน้าเป็นตาของกลุ่ม CLMVT มากนะครับผมนับถือคนเวียดนามนะครับเคยไปมาแล้ว 2-3 ครั้งเห็นคนของเขาแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ในอีก 20 ปีเวียดนามจะโตเป็น1ใน CLMVT แล้วก็ในอีก 30 ปีถัดไปจะเป็น1ในอาเซียนก็ไม่มีอะไรแปลก จุดแรกคนเวียดนามที่มีความเจ็บปวดร่วมกันเป็นจุดขับเคลื่อนให้ทะยานสู้เพื่อชนะที่สูงมากนะครับจุดที่2คือขยันอดทนหนักเอาเบาสู้ไม่เกี่ยงงานจุดที่3คือใฝ่รู้ใฝ่ศึกษารักและก็หวงแหนความเป็นชาติเลือดรักชาตินี่ข้นหนึบเลย จุดที่4เป็นคนทัศนคติเปิดกว้างจิตใจสูงพร้อมที่จะชื่นชมยกย่องคนเก่งและคนที่ดีกับเขานะครับนี่ก็เท่าที่ผมจับสังเกตแบบกว้างๆนะครับแต่ก็ไม่ได้สงสัยด้านความเติบใหญ่ของเวียดนามซึ่งก็ไม่ต่างจากเกาหลีใต้เมื่อ30ปีก่อนหน้านู้น เพราะว่าทรัพยากรบุคคลจากรุ่นสู่รุ่นได้อัตราส่วนพอสมควรแถมมีการเติบโตแบบมีคุณภาพแล้วก็มีไฟสู้ตรงข้ามกับของเราที่ประชากรเนี่ยขาดช่วงครับ คือวัยเกิดวัยโตวัยทำงานกับวัยชราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามอัตราส่วนตามหลักประชากรศาสตร์นะครับของไทยเราตอนนี้เหมือนถั่วงอกครับ หัวโตคือจำนวนคนแก่ ส่วนลำต้นเนี่ยลีบและก็ยาวคืออัตราการเกิดการโตและการแก่ของประชากรไทย ในความเป็นกำลังของชาติตรงจุดนี้น่าห่วงครับคนเวียดนามมีทัศนคติที่เป็นมิตรและก็เป็นเพื่อนกับคนไทยซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าจะมีทัศนคติด้านลบบ้างก็เป็นที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าสงครามเวียดนามเนี่ยยังทิ้งริ้วรอยพอที่จะให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ว่าใครทำอะไรกับเขาจนบ้านเมืองตกอยู่ในสภาพแบบนั้น คนเวียดนามชอบนั่งร้านกาแฟชอบซดกาแฟที่หยดติ๋งติ๋งทีละหยดนะครับกว่าจะได้ซดก็ครึ่งค่อนชั่วโมงจนเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเข้าไปแล้วถ้าคุยกับคนเวียดนามเนี่ยคุยอย่างเป็นมิตรได้ทุกเรื่องครับยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องฟุตบอล ไม่ได้เลยเชียวครับคุยฟุตบอลกับไทยเป็นอันต้องทะเลาะกันแน่ๆมันบาดแผลศักดิ์ศรีนะครับ อย่างคัดบอลโลกเนี่ยเคยคัดกันมาแล้ว7ครั้งทีมชาติไทยในยุคพีทวิทย์แล้วก็ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นโค้ชเราผ่านรอบคัดเลือกเข้าไปเล่น12ทีมสุดท้ายมาแล้วถึง2ครั้ง แต่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยตกรอบคัดเลือกไม่เคยผ่านเข้าไปเล่นในรอบ12ทีมสุดท้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพิ่งจะมีปีนี้แหละครับที่ทีมดาวทองทีมชาติเวียดนามเนี่ยผ่านเข้าไปเล่น12ทีมสุดท้ายโซนเอเชียขณะที่ไทยเรา ตกรอบ ผมว่าการเข้ารอบ12ทีมสุดท้ายของเวียดนามเนี่ยมันปลดล็อกหัวใจที่มีกับทีมไทยไปได้เกือบหมดหรือหมดไปเลยด้วยซ้ำไปก็ดีใจกับเวียดนามนะครับที่พวกเขามุ่งมั่นจนพบกับความสำเร็จนี้จากใจจริงของคนไทยเลยต้องบอกว่าเป็นความดีใจที่มีค่ามากนะครับทั้งกับเวียดนามและก็กับไทยเพราะว่าจากชัยชนะในครั้งนี้เนี่ย ทำให้เราได้เห็นความกว้างขวางของจิตใจคนเวียดนามที่มีกับไทย แต่ยังไงนั้นก็ต้องเท้าความกันนิดนึงนะครับตอนรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2018 ซิโก้เป็นโค้ชนำทีมช้างศึกไปแพ้ญี่ปุ่น 0-4 ที่สนามไซตามะสเตเดียมวันที่ 28 มีนาคม 2560 30 มีนาคมปี 60 ครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลพูดถึงซิโก้ บอกว่าผมไม่เคยพูดว่าคุณเกียรติศักดิ์ไม่เก่ง ไม่ดีผมชื่นชอบเขา ผมกล้าพูดนะว่าโค้ชคนไทยทั้งหมดที่ผมสัมผัสมาคุณเกียรติศักดิ์เป็นโค้ชที่มีระเบียบวินัยกำกับดูแลนักฟุตบอลได้ นักกีฬาให้เกียรติเคารพเชื่อฟังนั่นคือสิ่งที่โค้ชพึงจะมี เรามีหลายสิ่งที่จะต้องคิดจะเดินไปข้างหน้าผมต้องการเห็นทีมฟุตบอลไทยอยู่อันดับต้นๆของเอเชียในอีก10 หรือ 20 ปีข้างหน้า จะต้องไปรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกผมจะวางรากฐานให้คนที่จะมาสานต่อจากผมทำงานได้สะดวกอย่างมีระบบมีแบบแผนนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้ แล้วก็อีกตอนหนึ่งพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยพูดประโยคอมตะถึงทุกวันนี้นะครับในวงการฟุตบอล ประโยคที่ว่านี้ก็คือคำถามที่ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนไทยคิดอย่างไรคิดเหมือนผมไหมถ้าบอกว่าอยู่กันไปแบบนี้ไม่เป็นไรเป็นแชมป์ซูซูกิเป็นแชมป์ซีเกมแต่ว่าระดับเอเชียเนี่ยแพ้ทีหนึ่ง 4-0 3-0 2-0 ไม่เป็นไร แต่สำหรับผมเนี่ยผมอาย ผมรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้ผมมีตัวตนผมเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่เคยมีปัญหาในการทำงานไม่เคยทำความเสียหายหรือด่างพร้อยผมทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบ นี่คือคำพูดของพลตำรวจเอกสมยศนะครับคุณเปลวก็เลยบอกอย่างนี้ครับบอกว่าครับ ทีมช้างศึกเนี่ยไม่ได้มีซิโก้มาหลายปีแล้วนะครับนิชิโนะเข้ามาสานฝันพลตำรวจเอกสมยศหวังที่จะนำบอลไทยไปบอลโลก สมาคมฟุตบอลไทยไม่ต้องการซิโก้แต่วงการฟุตบอลเวียดนามต้องการซิโก้ สโมสรฮองอันยาลายฟุตบอลวีลีกเวียดนามเนี่ยเชิญซิโก้ไปเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักเตะของเขาทุกวันนี้ ทีมดาวทองทีมชาติเวียดนามภายใต้การคุมทีมของโค้ชเกาหลีใต้พักฮังซอที่นำเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายนี้มีนักเตะจากสโมสรฮองอันยาลายที่ซิโก้ฝึกสอนติดทีมชาติเป็นกำลังสำคัญนำชัยชนะมาสู่ทีมดาวทอง แฟนบอลชาวเวียดนามเนี่ยปลื้มซิโก้มากนะครับมากขนาดไหนก็อ่านดูกันแล้วกันนะครับจากคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามที่ชื่นชมซิโก้ก็มีคนเนี่ยแปลแล้วก็ทำเป็นคลิปลงใน YouTube ขออนุญาตนำเอาบางคอมเมนต์มาให้อ่านกันกันแล้วกันนะครับ คอมเมนต์ที่1ครับ ขอบคุณโค้ชซิโก้ที่ทำให้นักเตะจากทีมฮองอัญญาลายเนี่ยเก่งขึ้นมากและก็มีประโยชน์ต่อทีมชาติขอขอบคุณจากใจจริงๆจากชาวเวียดนาม คอมเมนต์ที่2นะครับขอบคุณโค้ชสำหรับการทำงานหนักของคุณทั้งหมดที่ได้สร้างทีมฮองอัญญาลายแกร่งขึ้นมาอย่างทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันน่าชื่นชมอย่างยิ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับต้องขอบคุณท่านประธานดิกที่สร้างสภาพแวดล้อมในการฝึกซ้อมระดับท็อปขึ้นมาขอบคุณกลยุทธ์ของมิสเตอร์พาร์คที่นำมาสู่ความสำเร็จตั้งแต่ฉางโจวและตอนนี้ก็ต้องขอบคุณโค้ชเกียรติศักดิ์ที่ช่วยรักษาและก็จุดไฟให้กับผู้เล่นสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลของเวียดนามขอบคุณนะพ่อมดพาร์คและพ่อมดซิโก้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณโค้ชซิโก้สำหรับการปลุกปั้นผู้เล่นของทีมของอัญญาลายให้มีคุณภาพมากสำหรับทีมชาติเวียดนาม ในอนาคตถ้าหมดยุคของโค้ชปาร์คไปแล้วก็หวังว่ามิสเตอร์เกียรติศักดิ์จะมาเป็นโค้ชเวียดนามได้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับเกียรติศักดิ์ควรจะได้รับสัญชาติเวียดนามเมื่อใดที่โค้ชเวียดนามเปลี่ยนแปลงไปจากมิสเตอร์พาร์คนี่คือโค้ชของทีมชาติเวียดนามในอนาคต นี่เป็นความเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับคุณเปลวก็เลยสรุปวันนี้ครับบอกว่าครับ ก็เพราะเป็นเช่นนี้นะครับเวียดนามถึงชนะ ไทยเราก็ต้องดีใจนะครับ